สส.ก๊อฟเตรียมนำปัญหาช้างป่าเขตสลักพระถกในที่ประชุมรัฐสภาหากล่าช้าหวั่นบานปลาย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม นายอัครนันท์ กันกิตตินันท์หรือก๊อฟสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส กาญจนบุรี เขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายนิติกร แสงทองหรือสจเบนซ์สมาชิกสภาอบจ.กาญจนบุรีลงพื้นที่ร่วมหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาผลกระทบระหว่างคนกับช้างป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ โดยมีนายไพฑูรย์อินทรบุตรหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ นายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดาทีมปกครองตำบลช่องสะเดาเครือข่ายเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าออกนอกพื้นที่อาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่า และพันธุ์พืช อสอส บ้านแก่งปลากด อสอส บ้านโป่งปัดทีมอาสาสมัครเฝ้าระวังผลักดันช้างป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ร่วมลงพื้นที่เพื่อสำรวจพื้นที่ที่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากช้างป่าลงมารบกวนกินและทำลายพืชไร่ในพื้นที่ตำบลวังดงและตำบลช่องสะเดาอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระให้ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนประชากรช้างป่าว่าปัจจุบันในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระมีช้างป่าอาศัยอยู่กว่า สองร้อยเจ็ดสิบ ตัว ตัวเลขของช้างป่าเป็นข้อมูลจากงานวิจัยพฤติกรรมของช้างป่าซึ่งนายอัครนันท์ได้ให้ความสนใจและสอบถามเรื่องแนวทางการแก้ปัญหาโดยนายไพฑูรย์ได้ชี้แจงในเรื่องการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำสถานที่กักกันช้างป่าซึ่งเขตได้นำเสนอแนวทางในการสร้างสถานที่กักกันช้างป่าบริเวณซอกเขาหนองแจงหมู่สี่ตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีที่มีเนื้อที่ประมาณ สี่พัน ไร่ พื้นที่ดังกล่าวสามารถรองรับจำนวนช้างกลุ่มย่อยที่ออกมารบกวนชาวบ้านได้โดยให้มีการบริหารจัดการแหล่งน้ำแหล่งอาหารอันจะก่อให้เกิดความยั่งยืนในการบริหารจัดการ ซึ่งนายอัครนันท์ได้ให้ความสนใจแนวทางการแก้ไขปัญหาตามที่นายไพฑูรย์นำเสนอเป็นอย่างมาก จึงมีความตั้งใจที่จะนำข้อเสนอแนะดังกล่าวเข้าไปประชุมที่สภาผู้แทนราษฎรให้เร็วที่สุด เพราะหากไม่รีบแก้ไขปัญหาดังกล่าวอาจจะทำให้เกิดปัญหาบานปลายได้เพราะช้างป่ามีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ผืนป่ายังคงมีเท่าเดิมและมีแนวโน้มลดลงเพราะเกิดจากความเจริญของชุมชน สำหรับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรีได้รับการประกาศเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแห่งแรกของไทยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยแปด มีพื้นที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบแปดจุดห้าห้า ตารางกิโลเมตรหรือ ห้าแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ไร่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอบ่อพลอย และอำเภอหนองปรือปัจจุบันช้างป่าที่อาศัยอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระนับวันยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปี ปัจจุบันบวกลบแล้วไม่ต่ำกว่า สองร้อย ตัวและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันพื้นที่อาศัยของช้างป่ามีขนาดเท่าเดิมและมีโอกาสที่จะลดลงเรื่อยๆในทุกๆปีเช่นกันเพราะมีการขยายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของชุมชนที่อยู่รอยต่อกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ โดยเฉพาะทิศทางด้านตะวันตก เช่น อำเภอเมืองและอำเภอศรีสวัสดิ์ได้เปลี่ยนสภาพจากผืนป่ากลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมพืชเชิงเดี่ยว เช่น อ้อยมันสำปะหลังมะละกอ อีกทั้งยังมีโรงแรมและรีสอร์ทเพิ่มขึ้น ซึ่งในอดีตพื้นที่เหล่านี้เป็นด่านทางเดินของช้างป่าที่ลงไปแม่น้ำแควใหญ่เพื่อข้ามไปหากินอีกฟากฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ ซึ่งคนในพื้นที่เองต่างก็รู้ดี ในอดีตผืนป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งน้ำแหล่งอาหาร ปัจจุบันต้องมาประสบกับปัญหาภัยแล้ง ทำให้ขาดแคลนแหล่งน้ำแหล่งอาหารของช้างป่ากอบกับเกษตรกรที่อยู่รอยต่อมีการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพิ่มขึ้น จึงเป็นที่ดึงดูดให้ช้างป่าออกมาหากินนอกพื้นที่ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมานานหลายสิบปี